วัยรุ่นนะครับมีประสบการณ์แบบนี้ดีนะครับไม่ใช่เราจะพูดไปเราลูกที่เป็นวัยรุ่นเราจะไม่พูดเรื่องนี้นั่นเป็นอีกการหนึ่งนะครับฉะนั้นเราเห็นว่าการที่เราอยู่เพื่อพระเยซูเป็นทูตของอาณาจักรนี่มัน make sense จริงๆแต่เราจะต้องพอดีไม่ไปตกขอบ คือไม่เคร่งไปไม่หย่อนไปเป็นเกลือเพื่อเสริมรสเพื่อรักษาไม่เป็นเกลือที่ไปหยอดใส่แผลสดๆให้เขาแสบเป็นแสงสว่างที่ส่องเห็นทางไม่แสงสว่างไปส่องใส่ตาเขาจนตาเขามืดมัวมองอะไรไม่เห็น ขอพระเจ้าช่วยเราในการที่เราจะทำอย่างนั้นได้ ผมจึงคิดว่าในวันนี้เป็นวันที่เราจะได้พบวันแห่งความรักที่เราจะพบคนที่เรารัก และเรารักเขาแล้วเราก็เสริมสร้างให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เขาเป็นอยู่ในขณะนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ หลายอย่างที่พระองค์เปิดเผยให้กับเราในพระคำของพระองค์ โปรดช่วยให้เราได้มีโอกาสดำเนินชีวิตตามพระคำอยู่เยี่ยงพระคำ และถ้าเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ดำเนินชีวิตเยี่ยงพระเยซูคริสต์สู่ความบริบูรณ์ของพระองค์แม้ว่าจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนพระองค์ก็จริงก็ตาม ขอพระองค์ทรงให้เรารักคนที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือเรา คนที่ขวามือเราเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คนอยู่ข้างหลังเรา นอกจากจะไม่ชอบแล้วเรารักไม่ลง คนอยู่ข้างหน้าเรา กำลังหาโอกาสที่จะบอกรักเขาไม่ได้ โปรดช่วยเราให้เรารักคนโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนไม่ว่าเขาจะดีหรือเลว รักเขาส่งเสริมเขาเพราะเราเป็นหนึ่งในพระกายของพระเยซูคริสต์ ในพระนามของพระองค์เอเมน